เกิดขึ้น ก็ใครขอเรียนเชิญท่าน ด้วยความเคารพครับ
ในฐานะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด ขอต้อนรับและขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติ
อบจจังหวัดศรีสะเกษ นะครับหัวหน้าผู้แทนส่วนราชการต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้บริหารประจำจิตเนี่ยเป็นตัวแทนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านอนุพงศ์สุขสมนิตซึ่งท่าน คาใดก็แล้วแต่ที่ประสบนิกรหรือประชาชนคนไทยเนี่ยประสบเหตุภัยต่างๆอะไรล่าสุดเหล่านี้ ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงคอยดูแลพวกเราสม่ำเสมอ ของพระราชทานต่างๆเนี่ยไปที่เชียงราย ถ้าพวกเราเฝ้าติดตามมาจริงๆนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งคุณภาพชีวิตที่ดี พออยู่พอกิน แบบนี้ได้
ประธาน
ตัวหนังสือเห็นชัดไหม ปรับไหม
หนึ่งสองสามครับ ครับเชิญท่านไปเลยครับ
ศรีสะเกษ โดยนาย
ขออนุญาตครับหนึ่งสอง สามขอบคุณครับหนึ่ง สอง สามขอบคุณครับชุดต่อไปครับ
ศรีสะเกษ โดยนาย
ครับ หนึ่ง สอง สามขอบคุณครับ ต่อสักคนครับ ครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับชุดต่อ ครับขออนุญาตครับหนึ่ง สอง สามขอบคุณ
ครับนายกอบจวัดพาย ผู้แทน ท้องถิ่นท้องที่ต่างๆนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งก็จะเนี่ยมามอบให้กับคุณตาทองและครอบครัว ก็เลยต้องถือกำเนิดขึ้นจากในหลวงรัชกาลที่เก้า เมื่อเกิดเหตุวาระ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ เดี๋ยว ลำดับแรกนะคะจะเป็นเคาะนะคะ ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะโดยท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะเป็นผู้มอบ ค่ะศรีสะเกษกรรมการและผู้ช่วยเลขาฝ่ายบรรเทา
ครับ
ค่ะในลำดับต่อไปค่ะพัฒนาสังคม
สองสามครับ มองกล้องนะครับ
ครับหนึ่งสองสาม ชุดต่อไปครับ
ค่ะในลำดับต่อไปเตรียมตัวเลยนะบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ
ครับหนึ่งสอง
กรรมการและเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์ค่ะสำนักงานตำรวจภูธรอำเภอกันทรารมย์นะคะ
ต่อไปครับ
โดยพันตำรวจ